ขายยังไงเนาะเนี่ย
ขีดละสามสิบ
หึ
ขีดละสามสิบอันนี้
อันนี้เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันอันนี้เนื้อหัว
อันนี้ลิ้น
อันนั้นลิ้น
อันนี้นี่เอาอันนี้กี่ขีดเนี่ย
อะไรนะ
เนาะ ลองสิ
ร้อยห้าสิบครึ่งโล
เอาห้าสิบได้ไหม
เอาครึ่งหนึ่ง
เอาเอาห้าสิบ เอาห้าสิบบาท
แถบไหน
หึ
เอาแถบไหน
แถบนี้ก็ได้
อันนี้แปดสิบบาทเอาหมดไหม
อืมไม่หมดหรอก กินไม่หมดนะ
ขีดละสามสิบ